เกาะอยู่จ้า เกาะอยู่ เกาะอยู่ก็ต้องเริ่มหมุนน็อตที่สอง ตัวมัดน็อตที่สองพี่น้อง เสียดสีกันมันฮ้อนหลายมันก็ขาด โอเคค่ะ โอเค ด้ายก็หมด พี่น้อง ด้ายก็หมด โอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมาด้ายหน่อย <laughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง คนเบิ่งจักหน่อย ขอบคุณหลายๆ บ่มีคลิปสิลงดอกพี่น้อง หาคลิปลงก็ยากแล้ว ต้องหมุนตัวน็อตที่สอง น็อตที่สองเราก็ต้องน็อตที่สาม หมุนให้มันแน่นๆ หมุนให้แน่นๆ ก่อน เบิ่งดูว่าสิจับบ่จับ คันจับก็แสดงว่า คันยังดีดก็แสดงว่าโอเคพี่น้อง คิดหลายก็ด้ายข้อยขาดบ่หน่อย <laughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง คนเบิ่งจักหน่อย ขอบคุณหลายๆ บ่มีคลิปสิลงดอกพี่น้อง หาคลิปลงก็ยากแล้ว เกาะอยู่จ้า เกาะอยู่ เกาะอยู่ก็ต้องเริ่มหมุนน็อตที่สอง ตัวมัดน็อตที่สองพี่น้อง หมุนให้แน่นๆ ก่อน เบิ่งดูว่าสิจับบ่จับ คันจับก็แสดงว่า คันยังดีดก็แสดงว่าโอเคพี่น้อง คิดหลายก็ด้ายข้อยขาด หมุนก็หมุนยากเด้พี่น้อง ใช้กำลังหลายจักรหลังนี่ <laughs> ต้องตั้งอย่างระมัดระวัง ตั้งใจฮ้อนหลาย ตั้งใจฮ้อนหลายก็สิไปใหญ่ เกาะอยู่จ้า เกาะอยู่ เกาะอยู่ก็ต้องเริ่มหมุนน็อตที่สอง ตัวมัดน็อตที่สองพี่น้อง ต้องตั้งอย่างระมัดระวัง ตั้งใจฮ้อนหลาย ตั้งใจฮ้อนหลายก็สิไปใหญ่ ไกลหลายค้างหลายก็บ่ดี ใกล้หลายก็คือว่าด้ายขาด ลองเบิ่งกันนะ อันจัก ค่อยแคะค่อยไง่อยู่เด้พี่น้อง ค่อยแคะค่อยไง่ไปทีละน้อยค่ะ ตีไปทีละน้อย เอาหมุนลองเบิ่งกันนะ อยู่ข้างใน ข้างในจักรนั่นล่ะค่ะ ในข้างล่าง อันนี้ใส่ด้ายข้างล่างเนาะ <coughs> ใส่ด้ายข้างล่างเนาะพี่น้อง ใครแคะขี้ฟันพร้อม แคะขี้ฟันพร้อมกันเด้อพี่น้อง มืดแน่ค่ะ มืดแน่ แคะไปนำ เสียดสีกันมันฮ้อนหลายมันก็ขาด โอเคค่ะ โอเค ด้ายก็หมด พี่น้อง ด้ายก็หมด โอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมาด้ายหมด อยู่ข้างใน ข้างในจักรนั่นล่ะค่ะ ในข้างล่าง อันนี้ใส่ด้ายข้างล่างเนาะ <coughs> ใส่ด้ายข้างล่างเนาะพี่น้อง ไกลหลายค้างหลายก็บ่ดี ใกล้หลายก็คือว่าด้ายขาด ลองเบิ่งกันนะ มีคลิปลงก็สิม้างจักรให้ระบบเพิ่นเบิ่งแล้ว มื้อนี้ตั้งจักรเบิ่งกัน จ่มแต่ด้ายขาดโพด แคะเบิ่งกันนะเนาะค่ะเนาะ พี่น้องต้องใช้กำลังหลายจักรหลังนี่ หมุนออกยากค่ะ หมุนออกยาก ว่าขันวงเดือนมันเกินแน่น บ่แน่น เฮาใส่แรงงานไปแลกใส่แรงงานมา มันก็สิขยับออกเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเป็น ขยับออก มันสิเคลื่อนนะคะ เคลื่อนเนาะค่ะ ผู้ที่มารับชม มื้อนี้บ่มีคลิปลงก็สิขันจักรให้เบิ่งแล้วมื้อนี้เนาะค่ะ เนี่ย ขันน็อตมีสามตัวข้างล่าง มีลูกน้อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ แสดงว่าเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ หน่อย <laughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง คนเบิ่งจักหน่อย ขอบคุณหลายๆ บ่มีคลิปสิลงดอกพี่น้อง หาคลิปลงก็ยากแล้ว ต้องหมุนตัวน็อตที่สอง น็อตที่สองเราก็ต้องน็อตที่สาม หมุนให้มันแน่นๆ จักร ค่อยแคะค่อยไง่อยู่ดิพี่น้อง ค่อยแคะค่อยไง่ไปทีละน้อยค่ะ ตีไปทีละน้อย เอาหมุนลองเบิ่งกันนะ จักร ค่อยแคะค่อยไง่อยู่ดิพี่น้อง ค่อยแคะค่อยไง่ไปทีละน้อยค่ะ ตีไปทีละน้อย เอาหมุนลองเบิ่งกันนะ หมุนก็หมุนยากดิพี่น้อง ใส่กำลังหลายจักรหลังนี่ <laughs> พี่น้องเนาะ หมุนต้องหมุนน็อตตัวหนึ่งไว้ก่อนซะก่อน ปักลงเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ สิเกาะบ่ เกาะ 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 เกาะพี่น้อง เกาะค่ะ บ่อึดดอกค่ะ คลิปลง แต่ว่าหั้นบ่มีเวลาถ่าย <laughs> เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสบโอกาสว่ามีงานส่ง ส่งงานเบิ่งกันนะ อ้ายลาวสิว่าจั่งใดเนาะ เออ หน่อย <laughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง คนเบิ่งจักหน่อย ขอบคุณหลายๆ บ่มีคลิปสิลงดอกพี่น้อง หาคลิปลงก็ยากแล้ว เสียดสีกัน มันฮ้อนหลายมันก็ขาด โอเคค่ะ โอเค ด้ายก็หมด พี่น้อง ด้ายก็หมด โอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมาด้ายค่ะ บ่อึดดอกค่ะ คลิปลง แต่ว่าหั้นบ่มีเวลาถ่าย <laughs> เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสบโอกาสว่ามีงานส่ง ส่งงานเบิ่งกันนะ อ้ายลาวสิว่าจั่งใดเนาะ เออ ค่ะ บ่อึดดอกค่ะ คลิปลง แต่ว่าหั้นบ่มีเวลาถ่าย <laughs> เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสบโอกาสว่ามีงานส่ง ส่งงานเบิ่งกันนะ อ้ายลาวสิว่าจั่งใดเนาะ เออ ไกลหลายค้างหลายก็บ่ดี ใกล้หลายก็คือว่าด้ายขาด ลองเบิ่งกันนะ ไกลหลายค้างหลายก็บ่ดี ใกล้หลายก็คือว่าด้ายขาด ลองเบิ่งกันนะ ต้องตั้งอย่างระมัดระวัง ตั้งใจฮ้อนหลาย ตั้งใจฮ้อนหลายก็สิไปใหญ่ มื้อนี้ก็บ่มีคลิปสิลงดอกพี่น้อง มาพาพี่น้องขันจักรกันมื้อนี้ พาพี่น้องม้างจักรกันเด้อพี่นี่ ว่ามันสิจับกันบ่ แคะเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยาก ต้องใช้นิ่งๆ เนาะค่ะ นิ่ง มีคลิปลงก็สิม้างจักรให้ระบบเพิ่นเบิ่งแล้ว มื้อนี้ตั้งจักรเบิ่งกัน จ่มแต่ด้ายขาดโพด แคะเบิ่งกันนะเนาะค่ะเนาะ แน่นบ่แน่น เฮาใช้แรงงานไปแลกใช้แรงงานมา มันก็สิขยับออกเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเป็น ขยับออก มันสิเคลื่อนนะคะ เคลื่อนเนาะค่ะ นั่งจ่มไปเฮ็ดงานไปก็นั่งจ่มไปจ่มมาขาด ห้อยแต่ด้ายให้หมุนให้แน่นๆ ก่อน เบิ่งดูว่าสิจับบ่จับ คันจับก็แสดงว่า คันยังดีดก็แสดงว่าโอเคพี่น้อง ชิดหลายก็ด้ายข้อยขาดบ่น้อย <laughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง คนเบิ่งจักหน่อย ขอบคุณหลายๆ บ่มีคลิปสิลงดอกพี่น้อง หาคลิปลงก็ยากแล้ว เบามือ คนมือหนักต้องเบาๆ แน่พี่น้อง เบาๆ แน่ หมุนน็อตแต่ละตัว ต้องตั้งอย่างระมัดระวัง ตั้งใจฮ้อนหลาย ตั้งใจฮ้อนหลายก็สิไปใหญ่ มีคลิปลงก็สิม้างจักรให้ระบบเพิ่นเบิ่งแล้ว มื้อนี้ตั้งจักรเบิ่งกัน จ่มแต่ด้ายขาดโพด แคะเบิ่งกันนะเนาะค่ะเนาะ ใครแคะขี้ฟันพร้อม แคะขี้ฟันพร้อมกันเด้อพี่น้อง มืดแน่ค่ะ มืดแน่ แคะไปนำ มื้อนี้ก็บ่มีคลิปสิลงดอกพี่น้อง มาพาพี่น้องขันจักรกันมื้อนี้ พาพี่น้องม้างจักรกันเด้อพี่นี่ ต้องหมุนตัวน็อตที่สอง น็อตที่สองเราก็ต้องน็อตที่สาม หมุนให้มันแน่นๆ ไกลหลายค้างหลายก็บ่ดี ใกล้หลายก็คือว่าด้ายขาด ลองเบิ่งกันนะพี่น้อง ด้ายข้างล่างคือด้ายก็สวยนั่นน่ะ เอาเข้าไปมันสิเกาะกันไปข้างบนข้างล่าง นี่ล่ะชีวิตเย็บผ้าพี่น้อง หมุนก็หมุนยากเด้พี่น้อง ใช้กำลังหลายจักรหลังนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้สวัสดีเช้าวันอังคารเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หมุนก็หมุนยากเด้พี่น้อง ใช้กำลังหลายจักรหลังนี่ <laughs> หมุนก็หมุนยากเด้พี่น้อง ใช้กำลังหลายจักรหลังนี่ <laughs> ขันจักร ค่อยแคะค่อยไง่อยู่ดิพี่น้อง ค่อยแคะค่อยไง่ไปทีละน้อยค่ะ ตีไปทีละน้อย เอาหมุนลองเบิ่งกันนะ สิมาตั้งวงเดือนใหม่พี่น้อง แต่ว่าก็สิเห็นไกลๆ แน่ วงเดือนก็คือค่ะ บ่อึดดอกค่ะ คลิปลง แต่ว่าหั้นบ่มีเวลาถ่าย <laughs> เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสบโอกาสว่ามีงานส่ง ส่งงานเบิ่งกันนะ อ้ายลาวสิว่าจั่งใดเนาะ หมุนก็หมุนยากเด้พี่น้อง ใช้กำลังหลายจักรหลังนี่ <laughs> ต้องตั้งอย่างระมัดระวัง ตั้งใจฮ้อนหลาย ตั้งใจฮ้อนหลายก็สิไปใหญ่ ผู้ที่มารับชม มื้อนี้บ่มีคลิปลงก็สิขันจักรให้เบิ่งแล้วมื้อนี้ เนาะค่ะ เนี่ย ขันน็อตมีสามตัวข้างล่าง แต่พี่น้อง อาจสิเย็บบ่ติดเนาะค่ะ เย็บบ่ติด เพราะว่าด้ายมันบ่สวนกัน ด้ายข้างล่างข้างบนมันสลับบ่สวนกัน เฮาตีออกไป พี่น้องเบิ่งเอาโลดเนาะค่ะเนาะ ในไลฟ์สดมื้อนี้ก็เลยสิพามาเฮ็ดคลิป ก็บ่มีคลิปลงดอกพี่น้อง เอ้า ทนเบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทนเบิ่งจักหน่อย ต้องหมุนตัวน็อตที่สอง น็อตที่สอง เราก็ต้องน็อตที่สาม หมุนให้มันแน่นๆ คลายแคะขี้ฟันพร้อม แคะขี้ฟันพร้อมกันเด้อพี่น้อง มืดแน่ค่ะ มืดแน่ แคะไปนำ พี่น้องเบิ่งเอาโลดเนาะค่ะเนาะ